แก้บนหน้าอำเภอของอาจารย์น๊อตตี้นะครับ วันที่ 9 ธันวาคม 2566 ช่วยกันจับ เนี่ย กองยาวกองยาว กองยาว ไปตำหนักเลย
เป็นบรรยากาศสดๆนะครับ
แก้บนอาจารย์นอตตี้นะครับ ที่ตลาดอำเภอนามน ลงลงลงมาถึงแล้วโน่นเริ่มแล้วนะครับโน่นเห็นไหม โน่นมาแล้วม่วนม่วนม่วน
เอวหน่อยจานเอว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 มาเอว
มาแล้วครับ ข้างเดียวนะครับ ฝั่งขวา แหมกองยาวนะครับ คนเยอะมาก 18 ล้าน <laughs> 18 ล้าน แก้บนนะครับ คนเยอะมากครับ แต่มันย้อนแสงเรามาทางนี้ ลำแก้บนตำหนักปู่ใหญ่อาจารย์นอตตี้นะครับวันที่ 10วันที่ 9 ธันวาคม 2566 ที่ตำหนักปู่ใหญ่อาจารย์นอตตี้ครับ ดูทางนี้นะครับ มาดูทางนี้เรามาดูทางนี้บ้างเหรอ ม่วนม่วนม่วนฟ้อนฟ้อนฟ้อน ฟ้อนฟ้อนฟ้อน นี่นะครับ ฟ้อนฟ้อนฟ้อน <laughs> ตายเดินอะไรข้างหน้า ฟ้อนฟ้อนครับ ท้ายเอาแล้วฟ้อนใส่ มีโดรนด้วยนะครับนะ มีโดรนด้วย มีโดรนบินด้วย ม่วนม่วนม่วนนะครับ ปวดแขนแล้วนะครับท่านผู้ชม ครับ ครับ
ครับ